สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่จะมาจากสามประเทศเลยดูคู่แรกไปดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเวลาตีสองตรงไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้จะเล่นประเดิมฤดูกาลเจอกับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นยูไนเต็ดเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับแมนยูไนเต็ดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายเสมอทางแอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางวูฟชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีเอาชนะแรนส์มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับยูไนเต็ดเป็นตรงกลางจะมีทางเมสันเมาท์ลงแน่ๆตรงกลางครับโดยเกมรุกตัวเป้าจะเป็นทางมาคัสแรดฟอร์ดนะครับส่วนทางวูฟจะมีทางมาริโอเลมิน่าครับเป็น playmaker ครับหน้าเป้าจะเป็นทางมาติอุสคุนย่าครับก็ต้องบอกยูไนเต็ดดูลงตัวพร้อมมากๆสำหรับซีซั่นใหม่เนี่ยนะฮะเทนฮากเซตระบบให้ทีมเกือบจะลงตัวแล้วนะครับต้องมาเจอทางวูฟที่อยู่ๆก็เปลี่ยนกุนซือใหม่เป็นทางแกรี่โอนิลเฉยเลยนะครับยังไม่รู้ว่าจะรู้จักนักเตะครบทั้งทีมหรือยังนะฮะแล้วก็ตัวเขาเองทั้งทั้งมาร์ตินโอนิลและผู้เล่นดูคุณภาพยังห่างชั้นจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอสมควรในยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วผมมองว่าประเดิมเกมนี้แมนยูไนเต็ดไม่น่าพลาดครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปไม่ยากสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่ที่สองเราไปที่อิตาลีกันนะครับไปดูฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียรอบแรกนะฮะในเวลาตีสองสิบห้าไปดูกระทิงหินโตริโน่ครับทีมจากกาโชเซเรียอานะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเฟโรปีซาโลนะครับทีมน้องใหม่จากกาโชเซเรียบีนะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดไม่นานนี่เองนะฮะอุ่นเครื่องก็โตริโน่เอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับโตริโน่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้แรงส์มาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางเฟรัลปิซาโลในชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดรอบที่แล้วนะฮะเอาชนะวิเซนซ่ามาสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโตริโน่พวกตัวดังๆก็ยังอยู่กันครบนะฮะเนมันยาราดอนยิชแล้วก็ทางอันโตนิโอซานาเบรียนะจะลงทั้งคู่นะครับส่วนทางเฟรัลปิซาโลตรงกลางจะมีทางซิโมนากูเอราครับหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกเซาครับก็ต้องบอกว่าโตริโน่เหนือกว่าหลายขุมแถมวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะฮะเกมเย่าก็คือพวกเขาแข็งแกร่งอยู่เป็นทุนเดิมแล้วนะครับต้องมาเจอเฟรัลปิซาโลที่น้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาเซเรบีเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรนะครับขุมกำลังคุณภาพเนี่ยต้องมองว่าวันนี้พวกเขาสู้ยากแน่ๆนะฮะโตริโน่น่าจะต้อนสบายครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเฟรัลปิซาโลสามประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลาลิกาสเปนกันนะฮะ ในเวลาที่สองครึ่งครับไปดูเกมที่ว่านตากันนะครับแอตเลติโกมาดริดครับเจ้านี้จะเปิดฤดูกาลเจอทางกรานาดาน้องใหม่นะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดก็อุ่นเครื่องเสมอทางเซบีย่ามาส่งท้าย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางกรานาดาชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับ เกมล่าสุดแพ้อาเมเรียมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ วันนี้แอตเลติโกมาดริดนะครับ เกมรุกก็น่าจะฝากฝังไปที่ทางอองตัวกริสมันกับทางเมมฟิสเดปายแน่นอนนะครับ ส่วนทางกรานาดาจะมีทางเมียโตอูซูนี่ตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโคเซ่กายาคอนครับก็ต้องบอกว่าแอตเลติโกมาดริดประเดิมเกมแรกในบ้านไม่ยอมพลาด สาม แต้มแน่ๆนะครับพวกเขาเล่นในรังเนี่ยหายห่วงเลยนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยพอชนะมา เก้า เกมติดกดไป ยี่สิบหก ประตูนะครับเวลาที่เล่นที่ว่านตาเนี่ยนะส่วนทางกรานาดาน้องใหม่หน้าเก่านะครับดูแล้วคุณภาพยังน่าสงสัย และยิ่งมองไปที่ head to head เนี่ยเป็นรองสุดกู่ครับมาเจอกับแอตเลติโกมาดริดห้าเกมหลังเนี่ยแพ้ซะสี่เพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้กรานาดารอดยากครับผมมองว่าแอตเลติโกมาดริดจะเอาชนะสบายๆสองประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มเต็มครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองที่โคปาอิตาเลียรอบแรกครับโตริโนจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะเฟรราปีซาโลสามประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านเอาชนะกรานาดาไม่ยากครับสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ